วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำไข่มังกรนะครับใน Minecraft
อันนี้นะ ใช่ไหนล่ะ
อย่างแรกเลยให้เข้าไปให้ไปโหลดเอ่อ Mod for Minecraft หาโหลดได้ที่เอ่อ Play Store นะครับ อย่างที่สอง Block Launcher หาโหลดได้ที่ Play Store นะครับเอ่ออย่างแรกเลยให้เข้าไปใน Mod for Minecraft สักครู่ครับสักครู่ สักครู่สักครู่ โอเค ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแหลกแหลก เฮ้ยเฮ้ย
เสียคนภาค
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เสียเสียคนภาคหมดเลยอู้ ใช่
โอเคเข้าไปใน Mod for Minecraft เสร็จแล้วรอโหลด มันจะโหลดเงี้ยแล้วจะมี เรียกดู mod แนะแนวแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับให้กดไปเรียกดู mod นี่ทีนี้ ให้โหลดเอ่ออันนี้มา ให้ไปหาคำว่า Dragon อะไรเนี่ย พี อี วี สาม เนี่ยมันจะได้ทั้งเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสิบสี่จุดสอง ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ ได้แค่นี้ครับ ให้กดเข้าไป แล้วกดติดตั้ง นี้ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่ครับ รอสักครู่ อ๋อมันช้าเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดออกก่อน
อย่างน้อย
โอเคครับ
สิบ เอ็ม
ทีนี้ก็
แล้วรออีกครั้งข้อยกเว้น
ได้แล้ว มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้กดตัวนี้ กดไป อ่า กดเข้าไปนี่มันก็จะเป็นหน้าเดิมนี้ให้ออกไปเลยครับแล้วก็ เข้าที่ Block Launcher ปุ๊บ สักครู่ช้าหน่อย โอเค แป๊บหนึ่งนะช้าหน่อย โอเคได้ละ อ่าแล้วก็เข้าไปที่ จะมีรูปประแจตรงนี้ครับกุญแจประแจ กดเข้าไปเช็คมอดน่ะนี่เข้าไปตัวที่สอง เป็นเช็คมอด นี่ไงเราจะลงมอดนี้มา นี่ อะไรนะเนี่ย ไอ้พวกนี้ผมลงมา แล้วก็ออกพอเช็คมอดเสร็จก็ออก ถ้ามันมีมอดอยู่แล้วก็ ออกได้เลยเพราะมอดเราได้แล้ว แล้วกดเข้าไปที่ Play ครับ นี่เข้าไปที่เซิร์ฟของเราที่เราจะเล่น นี่ มันก็จะมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็เขียนงี้ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะเขียนพวกนี้ครับ เนี่ยครับคือมังกรเนี่ย แต่ไม่ใช่มาปุ๊บมันจะมีมังกรให้เลย จะต้องทำก่อนครับ เออมันก็จะมีของอย่างแรกให้เข้าไปที่อันนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงไปอันสุดท้ายเลย มันจะมีอันเนี้ยไข่มังกร อันมาแล้วก็ปุ๊บ อย่างที่สองต้องใช้คือ อืม น้ำ อย่างที่สาม ไดมอนด์ครับ อย่างที่สี่ ก็จะใช้ เอ่อ obsidian ห้าไฟก็เป็นนี้ หาเอาเอง หกธาตุพืช เจ็ดธาตุลม แค่นี้แหละ อืม ให้วางลงไป หนึ่ง หนึ่งอันแล้ว อันนี้เราจะเอาเป็นธาตุอะไรก่อนดี เอาธาตุน้ำก่อนก็ได้ ปุ๊บ แล้วก็รอมันชาร์จ นี่ครับ สอง สาม สี่ วางไปก่อน น้ำธาตุ diamond ธาตุ obsidian ธาตุไฟ เอ ธาตุพืช ธาตุลมครับ เราจะมาขี่ลองทดลองขี่กันครับ ธาตุ obsidian ถ้าเราจะทำให้โตครับ ให้กดเข้าไปที่ obsidian แล้ว เออ กดไปที่ obsidian แล้วตีที่หางมัน มันมีรูปหัวใจขึ้นมา ปุ๊บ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  ตีไป ปุ๊บ เนี่ยมันจะโต มันไม่ได้เป็นอย่างงี้ ที่การขี่ปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวมันก็จะขี่ ถ้าเงยหน้าขึ้น มันก็จะขึ้นสูง ถ้าลง มันก็จะลง แล้วก็วิธีการลงครับ ลงก็จะให้ นี่ ให้มันหยุดเงี้ย แล้วก็กดกระโดดปุ๊บ ก็จะลงเลย นี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็จะได้ อ่า เป็นมังกรแล้วครับ